คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกๆ ท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องภูมิพาโชคเด้อค่ะ แอดก็มีข่าวดีมาบอกเช่นเคยค่ะ FC คุณพ่อคุณแม่ คือจังซี่ค่ะ น้องภูมิได้จับลอตเตอรี่แล้วเด้อค่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ยค่ะ 2565 นี่ค่ะ น้องภูมิได้จับลอตเตอรี่แล้วเด้อค่ะ ก็ถือว่าน่าทึ่งน่าอัศจรรย์มากๆ เลยค่ะ เพราะว่าน้องภูมินั่งตั้งโดนไหมค่ะ นั่งเบิ่งตั้งโดนค่อยจับไหมค่ะ งวดเมื่อกี้ก็เข้าสามโตตรงๆ เลยค่ะ ถือว่าแน่นอนมากๆ เลยค่ะ เลขลอตเตอรี่น้องภูมิก็มีแค่โตสองโตค่ะ ก็ถือว่าก่อนจะไปรับชมเลขที่น้องภูมิจับ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ กดติดตามค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปค่ะ แอดก็จะนำเสนอตัวเลขของเซียนต่างๆ มาฝาก FC นะคะ ทางช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ ดู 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 เร็ว เร็ว
ตัวไหน ดูก่อน ดูก่อนนะ เอาใบหนึ่ง เอาใบหนึ่งดีกว่า
เอา มาชี้ใส่ 90 แม่แบง ค่ะ ในส่วนที่น้องภูมิจับลอตเตอรี่เด้อค่ะ วันที่ 16 พฤศจิกายน น้องภูมิจับลอตเตอรี่แล้ว ก็คือน้องได้ มื้อนั้นกะน่าทึ่งมากๆ เลยค่ะ พาน้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะ พาน้องไปกินก๋วยเตี๋ยว แล้วที่นี่ลอตเตอรี่มาขายพอดีค่ะ ก็เลยลองว่าจับก่อนดู จับต่องวดเลยค่ะ น้องเว้าก่อนค่ะ เว้า 09 ก่อน แล้วมาจับลอตเตอรี่ก็บังเอิญมากๆ เลยค่ะ FC แต่ว่าแอดถ่ายบ่ทันเด้อค่ะ ก็เลยบ่ได้เอาให้เบิ่งทางในคลิปเด้อค่ะ ก็เลยน้องจับได้ 709 เด้อค่ะ ซึ่งมาตรงกันกับที่น้องเว้าค่ะ นี่ค่ะ เป็นชุดสองใบเด้อค่ะ แล้วเมื่อวานนี่ก็เลยให้น้องลองจับอีกค่ะ น้องลองจับอีก น้องก็นั่งเบิ่งตั้งโดนก่อน นั่งเบิ่งนึกว่าสิบ่จับ ทีแรกนึกว่าแม่นบ่มีเลขมักว่าซั่น แกก็เลยนั่งเบิ่งตั้งโดน ก็เลยจับขึ้นมาได้ 050 ค่ะ ก็ถือว่าแน่นอนมากๆ เลยค่ะ FC เนี่ยค่ะ ในส่วนของตัวเลขที่น้องภูมิจับลอตเตอรี่แล้วเด้อค่ะ ก่อนจะไป ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแหน่เด้อค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่กดอยู่แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ในส่วนของตัวเลขเนาะ น้องภูมิจับลอตเตอรี่นี่แหละค่ะ ถือว่าสวยงามมากๆ เลยค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอให้ FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้มีโชคมีชัยนำกันเด้อค่ะ กับน้องภูมิเด้อค่ะ วันที่ 16 นี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ พ้อกันในคลิปต่อๆ ไปค่ะ